สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังปูเป้นะคะ นะวันนี้ก็ แม่ควานมาถ่ายคลิปนะคะ ให้ดูนะคะ หลังจากที่ กลับบ้านนะคะแม่ควานกลับบ้านไป เป็นเวลา หนึ่งอาทิตย์นะคะ กลับบ้านเพื่อไปดูแลคนป่วยที่บ้านนะคะ ไปดูลูกดูหลานนะคะที่บ้าน ก็เลย ได้กลับนะคะเพิ่งกลับมาถึงวันนี้นะคะ ขี่รถมาจากบ้านเรามาที่อำเภอ กระนวนนะคะ ขอนแก่นก็ไม่นานนะคะ ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะคะ ในการนั่งรถนะคะ กลับบ้านอาทิตย์หนึ่งเลยค่ะ ไปดูเด็กๆนะคะ คุณลุงควานโนนะคะเออ ปวดตานะคะ น่าจะได้ผ่าตาก็เลยได้ไป นอนที่โรงพยาบาลนะคะแม่ควานก็เลยได้ไปเฝ้าเด็กๆนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ผ่านะคะ ก็คือ คุณลุงคุณควานโนนะคะ ไอนะคะ ไอแล้วก็มีไข้นะคะเขาเลยยังไม่ผ่าให้นะคะ เขาก็เลยได้มา หาคะแนนต่อนะคะ คุณปูเป้ กินหญ้ารอ มาหานางปูเป้นางสาวปูเป้แล้วนะคะ มาถึงประมาณสิบโมงนะคะ ถึงสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะคะ ก็ได้มากินข้าว แล้วก็ช่วงเย็นก็มา ทัวร์ต่อนะคะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่กระนวนแล้วนะคะ ตอนที่แม่ควานกลับบ้านก็อยู่ที่อำเภอ อำเภอหนองหานนะคะ อุดร อาทิตย์หนึ่งก็ได้มาถึง กระนวนแล้วนะคะ เดินมาแล้วนะคะ นางแบบนางงามนะคะ ปีนี้ก็เหมือนปีชงเลยค่ะแม่แม่ปีชงในครอบครัวนะคะ เพราะว่าลุงควานโนนะคะ ก็ ป่วยนะคะ เจ็บตารอผ่าตานะคะ หลานนะคะ หลานที่ลูกเป็นลูกของน้องสาวควานโนก็ ป่วยนอนโรงพยาบาลนะคะเพิ่งออกนะคะ ออกได้วันหนึ่งนะคะ เป็นแบบรู้สึกว่าคนในครอบครัวจะนอนโรงพยาบาลนะคะ เยอะนะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะ เป็นวันอังคารเป็นวันดีก็จะไปสะเดาะเคราะห์นะคะ ที่ ที่บ้านบ้านยาวุกนะคะหลวงพ่อเขาทำ สะเดาะเคราะห์ให้นะคะ แต่ว่า หนูนะคะ กับควานโนก็ทำมาแล้วนะคะ ทำมาก่อนที่จะออกทัวร์แล้วนะคะ คนอยู่บ้านพรุ่งนี้ก็ไปทำไปปล่อยปลาปล่อยเต่านะคะ แล้วก็ไปสะเดาะเคราะห์นะคะ บัวเยอะโอ้บัวเยอะ เราได้ที่พักแล้วนะคะ เราก็จะไปพักที่ วัดนะคะ อันนี้กำลังเดินไป ปูเป้ก็เดินไปนะคะ พ่อควานลงไปเข้าห้องน้ำนะคะ พอจะขึ้นก็ไม่ให้ขึ้นนะคะ รู้สึกว่าเย็นแล้วนะคะ ค่ำแล้วอยากไปกินอ้อยแล้วนะคะ ก็เลยไม่ให้ขึ้น <laughs> รู้งานนะคะ รู้เวลา เขาก็รู้เวลาเหมือนเรานะคะ จะเดินเข้าวัดแล้ว ปูเป้เดิน เดินนะคะ เดินแบบไม่มีข้อความเลยไป เดินอย่างเดียวนะคะ <laughs> จะไปพักแล้วนะคะ โอ้ยไปเอาบักหมากต้นใบหมากนะคะ ต้นหมากมา พักวัดนะคะ พักวัด เออ บ้านนี้เคยพักแต่วัดข้างนอกนะคะ เป็นวัดใหญ่แต่นี้เป็นวัดในบ้านนะคะ วัดเล็ก เพิ่งมาบ้านนี้ก็ไม่เคยเข้ามาข้างล่างสักทีนะคะ ไม่เคยลงมาข้างล่างสักที เพิ่งลงมานะคะ ถึงวัดแล้วนะคะ ถึงที่พักแล้วนะคะ ปูเป้ก็ไม่มีต้นไม้ผูกนะคะ วัดก็ไม่ค่อยมีต้นไม้ ก็เลยดึงสเตย์นะคะ คือจะเอาโซ่นะคะ ไปเป็นตรงกลางนะคะ แล้วก็ให้ปูเป้ไปผูกตรงกลางนะคะ ผูกข้างนี้นะคะ แต่ดีโชคดีที่เขาเป็นช้างที่อยู่ง่ายนะคะ คือเขาไม่ค่อยเล่นโซ่เล่นต้นไม้ ถ้าเล่นก็คือไม่หลุดนะคะแม่ๆ ดูดูบริเวณที่พักนะคะ นี่นะคะ พักวัดเหมือนเดิมนะคะ โหเด็กๆมาดูช้างถ่ายรูป อาหารมาแล้ว อาหารเย็นมาแล้ว ขอต้นกล้วยนะคะ ให้ปูเป้ อาหารเย็นของปูเป้นะคะ อืมเอาขอเสียงก่อน ขอเสียงก่อน อย่า อย่ากินค่ะ อย่ากิน โน่นมาอีกนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ ต้นกล้วย ตอนดึกก็จะมาให้กินอีกนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องพังปูเป้ด้วยนะคะ เราก็จะปิดคลิปแล้วนะคะ ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ